มา
สวัสดีค่ะ
ทีมงานน้องอันมาถ่ายรูปก่อนมา อาเจ เสื้อไม่เอาดอกเหม็น
ไม่เอาแล้วไปเช็ดหน้าทำไมล่ะ
พี่จ๋ายังมองเห็นอีก
พี่เอาของน้องฝนด้วยดิ ของฝนยังไม่นี้
ยังมีอีกของ
กำลังนับอยู่
มี 2,000ก่อนไหมของพี่อยู่ในบัญชีเดี๋ยวโอนให้ลืม
เออเขาอันนี้มา200
ของตัวเองอีก
ไม่ใช่ที่เขาฝากมา
ยังไม่ครบลืม อยู่ในบัญชีอีกนี่ของน้องฝนอีก
อันนี้200เขาโอนเข้าบัญชีตัวเองอ่ะ200
200อีกใช่ไหม
ใช่ โอนแม่เขาคืนนะ
200 ของเขาอยู่ในบัญชีอีก 2,000
เอาเงินสดเขาไปแล้วต้องโอนแม่เขาคืน
ใครมีเงินสดก่อนไหมจะตีมีก่อนไหม
อยู่ในกระเป๋า
โน้
ฟังแน่อยู่ในกระเป๋า 2,000 ไปเอาแล่นไป
เนี่ยมุกมันออก
ถือก่อนถือก่อน
เราโอนแม่เขาคืน
ยังออกไม่
ยอดทางนี้นะคะ ก็จะเป็น
ครบกันอีก
10,160 บาทนะคะ ก็เปิดกระทันหันนะคะ ถ้าเปิดนานอาจจะได้เยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าติดเรียนค่ะ
40,000เนี่ยอันนี้อีก10,000อีกเป็น 50,000 แล้ว
10,160 นะคะ
160 บาท
นี่ยังไม่รวมไอ้ของ
10,000
ของหนูเท่าไหร่นะ11,500
ไม่ใช่อ๋อหักออกแล้วใช่ไหมเหลือ 9,500
ใช่หักออกแล้วหักไปเติมน้ำมันเนี่ย
แต่ชายแดนเป็นไงบ้างครับ
มาแบบบ่ได้พูด
นี่
มาแบบฉุกเฉินเลยบอกมุก
สองคนนี่แหละมุกว่ามุกบ่มา
สายดำมาเจอกัน
วันนี้รวมตัวซุปเปอร์
เท่าไหร่
2,000อยู่ในบัญชีพี่
2,200ถูกไหม
นับใหม่เลยนับใหม่เลยมารวบรวมมารวบรวมก่อน โอ้รอด้วย
เอาอันนี้นับแล้วเท่าไหร่ล่ะ
40,000แล้วตัวนั้น
เอาอันนี้หนึ่งออกอีก200
40,000อ่ะผล
นับเฉพาะยอดเพิ่มของน้องก็ได้
นี่แหละ
200เอาออก
ออกเท่าไหร่
ก็บอกว่า200เอาใส่คืน
อันนี้ของ ทีมงานน้ำฝนมาจาก ยโสธร ของน้องฝนเท่าไหร่เดี๋ยวนับดูก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เหมือนดาราเลยวะเสียอย่าง
10
160
60
11,160
อันนี้เพิ่มอีก200
อันนี้เพิ่มอีก เดี๋ยวมันต้องมีต่อยอด อันนี้10,000อันนี้10เลยใช่ไหม10,000 10,000 12,000
12,000
12,000
500
500
660
660
12,000 เป็น 12,600 เดี๋ยวนะ
700 โอ้
เหลือ5 บาท เห็ดบุญเบิร์ดบุญเหลือ5 บาทครับ
เดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7เป็น 12,700รวมกับ40,000 52,700
นี่นะคะ ยอดบริจาค
นะครับพี่น้องทุกคนนะครับ
50,000
ตอนนี้ยอดบริจาคนะครับ ทุกคนนะครับ ไม่มีไหมไม่มีไหม
มีจ้ะ
ไม่มีไหม
ไม่ใช้ไมค์ก็เสียงดังแล้ว
ลืม สวัสดีครับท่านพ่อผู้ใหญ่แล้วก็ท่านผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีหัวหน้ากรมนะครับ มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับยอดบริจาคนะครับ เป็นดินเนาะเป็นดิน8 6 ล้อกับอีก1รถพ่วงนะครับ ปูนอีกประมาณ20 กว่ากระสอบไม่ได้นับนะครับ20 กระสอบนะครับ แล้วก็ ยอดเงินทั้งหมดนะครับ 52,700 นะครับ ขอตบมือหน่อยครับ สาธุอ่ะใครจะต่อยอดไหมครับ ชาวบ้านมีใครจะต่อยอดให้เป็นเลขสวยไหมครับ ตอนนี้ 52,700 ถ้าไม่มีผมจะปิด ถ้ามีก็ มาเรื่อยๆครับ ตามจิตศรัทธานะครับ สาธุครับ แม่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้แม่บ้านมีลูกสาวไหมครับ อ๋อจบมามีแต่ลูกชายอ้าวมาอีกแล้วครับ อีก200 บาทนะครับ อีก200 บาท เป็นเท่าไหร่แล้ว เป็น 53,000 อันนี้น้องของน้องมุก
ของสาวมุก
น้องของน้องมุกหรือว่าจะเรียกน้องมุกดีอ๋อน้องของน้องมุกอีก500เป็น 53,500 สาธุ นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ สาธุกับคุณยายด้วยครับ มาอีกแล้วครับเรื่อยๆ อีก 1,000 โอเคครับพี่หนุ่มครับอีก 1,000 นะครับ เป็น 54,600 บาทนะครับแน่ มันโมปรูเคลียโนเดอร์โมมนองเนี่ยมนองเนี่ยสาธุ นูทำอาหารด้วยนะครับขอบคุณแม่บ้านนะครับวันนี้อาหารอร่อยอร่อยครับผมยังไม่ได้กินเลยครับ
วันเดียวก็
<laughs> ตีผมเดินไปถามทางนู้นว่าอาหารอร่อยไหมเขาบอกว่าอร่อย
อันนี้คือทีมงานรถบรรทุกนะคะ
ช่างเจเขาบอกว่าอร่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็น 54,000 นะครับ700นะครับขอโมทนาสาธุด้วยกัน ตอนนี้ยอดเงิน 54,000 ตัวนี้นะครับผมจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบกันทุกคนได้ยินกันทุกคนเนาะทั้งสื่อทั้งอะไรนะครับก็คือเงินตัวนี้ถ้าทำบ้านให้คุณยายแอ๊ดเสร็จนะครับอันนี้ผมจะบอกเลยนะครับทำบ้านให้คุณยายแอ๊ดเสร็จ ถ้าเงินเหลือ หรือ อุปกรณ์การก่อสร้างเหลือ เราจะยก ที่อุปกรณ์เหลือไปอีกหลังหนึ่งนะครับชื่ออะไรนะครับคุณพ่อผู้ใหญ่ ชื่อไพรนะครับ ชาวบ้านก็น่าจะรู้จักนะครับก็จะยกอุปกรณ์การก่อสร้าง ไปทางโน้นอีกหลังหนึ่งนะครับเราก็ ทำบุญสองหลังเลยนะครับขอโมทนาสาธุกันทุกคนด้วยนะครับสาธุครับ
ค่ะ
ทุกคนนะครับ ไปถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน่อยเอ้ยไม่ใช่ครับที่ระลึกนะครับทุกคนเลยนะครับ หนู อิ่มยัง ขอบซีจอมือขอบฮอตจอเย่
อ่ะ
มาเดี๋ยวนี้ค่อยให้ผู้ใหญ่นับอีกทีนึง อันนี้รวมทั้งหมดแล้วเนาะ
ใช่อันนี้
มาทุกคนมาทุกคนมา มาคุณยายนายยายแอด มาเลยทั้งหมดนั่นแหละไม่ต้องคุณยายหรอกทั้งหมดเลยทั้ง
เนี่ย คุณยายแอส
ทุกคนทุกคนครับทุกคน
แต่งตัวสวยมากเลยค่ะวันนี้
มาทุกคนหลายๆคนเยอะๆ มาตรงกลางเลยมา อยู่ตรงนี้ให้มันเห็นกว้างไหมกว้างไหมถ่ายจากนู่นมาเห็นไหม
เห็น
ถ้าไม่เห็นจากนู่นนะไม่เห็น
สาวงามท่านนี้มาจากจังหวัดไหนเอ่ย
อันนี้ก็จะเป็น แก๊งสาว
มาจากบุรีรัมย์ค่ะ
แคนดงบุรีรัมย์ครับ
ๆโสดไหมคะ
โสดค่ะ
อ๋อค่ะ
เจ๊มาจากจังหวัดไหนเจ๊
โสดโสดค่ะ
เจ๊
โชว์เอา
ฮะ
เจ๊อยู่จังหวัดไหน
โคกอีโดย
โคกอีโดยจังหวัดบุรีรัมย์ครับเจ๊จ๋า
<laughs>
เอาสาวๆครับเชิญตรงนี้เลยครับ
คอยที่ไรว่าเขาอยู่ข้างหลังเด้อ
ไป
เจ๊จ๋ามา
โอ้ยจะถ่ายคลิปอยู่
ไปเจ๊จ๋า
ฝากแม่ข้าวนึง
มาได้
เจ้าเป็น
ได้ครับได้
คนเดียวสามกล้องแล้ว
แต่ว่าต้องมาเปลี่ยนผมนะ
กล้องหนึ่งแม่ฝากกับพี่ตีเนี่ยมีมือ
ต้องมาเปลี่ยนผมนะ ผมอยากถ่ายด้วยนะ
ทางนี้ก็ได้มุกมาทางนี้
เอาเสียตินมาแล้ว
เอาเสียตินจะรวบรวมไปดิ เออมาก่อนมาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวค่อยบอกทีหลัง
มาหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวกลาง
นี่เป็นฝั่งของผู้ถูกถ่ายนะครับ
ยายยิ้มด้วยยาย
นี่เป็นฝั่งของผู้ถ่ายครับ
นั่งนานแย่บอกด้วย
ยายกดไลค์ดูดิยายกดไลค์นี่นี่เจ๊เจ๊
เดี๋ยวแกล้งยายอ่ะ
ฮะ
โอเคหนึ่งสองสามได้มั่ง
เซยพองเซยพองเซยเคยจะวิ่ง
เสียยาวมอบหน่อย
ค่ะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็มอบให้คุณยายเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย